เว้าเบิดเด้
นั่นล่ะสา
บ่มีผู้ใดเอาดอกครับปลาย่าง
มีอยู่สา
บาดมันเป็นจังซี่แหม พากันสาปลาเลยคือบ่เอาเบิดมีเด็กน้อยผู้มันยืนอยู่บ่ นั่นปลาสองตัวคือบ่เอาบ่นะ
เด็กน้อยจักคนจักองค์
ซ้ำติ เด็กน้อยผู้เดียว
ผู้เดียว
กุมาร กับหมู่มื้อนั้นหมู่เพิ่นก็หลายคนอยู่เดะล่ะ
มีกุมารอยู่ทางนั้น
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
อยู่ทางนั้นก็มี
ตามความฝันเสียมาตามความฝันเด้นี่
อธิษฐานเลยครับ อันนี้คืออธิษฐานว่าไงครับ
อธิษฐานว่าคันมีโชคมีลาภอยู่นี่ก็ให้ยกขึ้นเด้อ
เอาพูดอีกทีหนึ่งคือบอกยกไม่ขึ้น
บัดนี้ปู่ลูกก็มาหาไกลเนาะก็เห็นตั้งแต่ข่าวนะบัดตานี้ คันลูกเมื่อกี้ลูกอธิษฐานว่าถ้าลูกมีโชคให้ลูกยกขึ้นลูกก็ยกขึ้นบัดนี้ ลูกขออีกบัดนี้ ถ้า สิมีโชคอีหลีก็ให้ยกบ่ขึ้นเด้อปู่เด้อ ที่ลูกซื้ออยู่นี่ล่ะ
ถูกรางวัลแล้ว
ปู่อีกเทื่อหนึ่ง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็วันที่15แล้วนะครับผม15พฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ที่ออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอสวัสดี สำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่ที่วัดป่าศรีประชารัตนารามครับที่ศาลปู่ดำนะครับ วันนี้ก็มี ผู้คนมาเยอะนะครับผมวันนี้ มีคนมาเยอะเลยนะครับมาขอโชค ขอพรปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะชมคลิปแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารจากช่องทรัพย์เทวดาทั้งหมดนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าจะมี แนวทางตัวเลข แบบไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ
ตอนนี้คือบ่เก็บบ่เบิดวะนี่ ก็เลยกำเอา
ปลาหยังปลาคอ
ปลาคอสองตัว
เป็ดเปียด
ฝันคือกัน
อัน
ปลาจะไปกิด
ผู้ไปบอกว่ามาให้บวชนี่ผู้ใดครับ
อาจารย์นี่ละ
อ๋อพระอาจารย์ไปเขาในฝัน
ก็บ่เคยเห็นมาเที่ยดอกแต่ว่า เนี่ยมันจิตเห็นกันเองเนาะ
เห็นหน้าเพิ่นบ่
เห็น
เห็น
สูงจ้อยๆคือผมตัว
เป็นพระอาจารย์โอ้เป็นบ่แม่นปู่เป็นพระอาจารย์
พระอาจารย์
เพิ่นนี่หมู่นี่ตัวมาดู คือกันกับเจ้ากับ
แม่นอยู่พ่อเราบ่มาบ่เห็นมา
บ่มาเสียดีบ่มา
นี่แหละครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนี่
นี่ละเสียสามมา
ก็เลยมึงตามความฝันมาไสล่ะสายไสเอ้าก็อยู่หั่นแล้วมันร้อนระวัดมันนี่ดีตัวเนาะความฝัน
ครับ
แต่ว่าปลาเขาบ่เบิด
นั่นละสา
บ่มีผู้ใดเอาดอกครับ
ฝันมันเป็นจังซี่แหม พากันสาปลาคือบ่เอาเบิดมีเด็กน้อยผู้มันยืนอยู่บ่ นั่นปลาสองตัวคือบ่เอาบ่นะ
เด็กน้อยจักคนจักองค์
เด็กน้อยผู้เดียว
ผู้เดียว
กุมาร ผู้ชาย
กับหมู่มันนั่นหมู่มันก็หลายคนอยู่เด้ล่ะ
กุมาร
กุมารอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
อยู่ทางนั้นก็มี
ตามความฝันเชื่อมาตามความฝันด้วยนี่ ความฝัน
ว่าใช่แล้วเนาะพระอาจารย์
มันก็เป็น
โอ้วันเกิด
ที่ว่าเป็นตัวเลขเป็นตัวใดครับ
อันบ่มันปลาสองตัวก็จะเป็น88
ปลาสองตัวเป็น88
2882กับ80นำก็ได้
หรือ28
เอาสิเนาะ
ตายดิปลา
ปลาบ่ตายเด้ล่ะปลาคอเฮี้ยงกันสิบ่ตาย
ปลาคอมันคือมีเกียรติเนาะ
2888
ปลาคอดิบ่ตายดิ
กำเอาว่ะ
กำก็มีแต่808
เอ้าก็อัน เด็กน้อยกำเอาดิแต่ว่า
50ก็ได้80ก็ได้
เป็นคนท่วงให้เขาซื้อให้เขาจับเอา
โอ้
หน่วยปลาก็บ่เอาเบิด
เจ้าที่เป็นผู้ท่วง
ท่วงครับ
ให้เด็กน้อยจับเอา
ครับผมท่วงซื้อ
คือว่าจับเอาเบิด
กำแม่นบ่
ไปว่าเสียไปว่าเสียเอาโชคให้คนอื่นเนี่ย
ครับนั่นละ
เพราะว่าเจ้าของบ้านได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อดิแต่ว่าซื้อเลขใต้ดินโอ้ใบเตอรี่ซื้ออยู่2ใบนี่
โอ้ซื้อไว้แล้ว
ครับซื้อตัวเก่าที่ศูนย์คือเก่า
เอาก็ไปซื้อ40นั่นแหละ
มันบ่มีบนเจียวซื้อไปซื้อ
ล้างมันนี่เอาบน
ตัวนี้ก็บอกหมู่
ซื้อดินี่
28
นั่นล่ะตามความฝันก็จะมาเป็นพวกนี้
มาบัดมา
บ่เคยมาเสียดี
อยู่ไกลๆละ
บ่เคยมาเสีย
มาอธิษฐานยกหินบัดนี้
ไปอธิษฐานเบิ่ง
คันที่ถือเรียกให้ยกเบา
สันบ่ถือ
อธิษฐานเด้อมันนี่
บอกเรานะ
โอ้ยอย่าทายเอายายเด้อ
เอาไหนก่อน
อธิษฐานว่าถ้าได้โชคได้ลาภผู้ให้โชคให้ลาภให้ถือเรียกให้ยกเบา
นี่ปู กับปู ปูก่อนแก้วก่อนค่ำปูก่อนเงินก่อนค่ำ
ยกตะก้อนหิน
เออเอาตัวก้อนหินนะ
เอาที่แรกวางไหนวาง
ให้เบา
คัน
คันถือเราให้เบา
คันผู้กาถือให้เบา
กติกามัน
ตัวใดล่ะว่าได้ไหม
จับแน่น
มันบ่เบาต้น เบาเบาอยู่
ได้
จานกระแตก
เบาอยู่ หันสามเทียมเบาเลยล่ะ
เอาไม้บ้านเนี่ย
มา
อันถือให้นัก
เอาหนักเด้อบาด
เอาบาดนี้ให้
ให้มันหนัก
กันว่าให้ผู้ขาถือให้มันหนัก
หนักให้บ่ให้ยกขึ้น
ไม่ให้ยกขึ้น คือเก่า
เห็นว่ามันต่างกันเด้
แต่ละคนมาคือกัน
มาคือกันนะ
ได้คือเก่า
ได้ถือ
แน่ได้คือเก่า
แบบว่า
เทียสามกันนะ
เทียสามเอาเทียสามอยู่บ่
เทียสาม
พอละพอละ
พอแล้วพอแล้ว
ไปครับครับต้นละ
เอาต้นพอหลายเทีย นั่นละแค่นั้นละแต่ว่ามันกำคือว่าอะไรกำ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นบ่
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้แอดก็มาอยู่ที่กุมารนะครับ แล้วก็แม่ตะเคียนนะครับ
3 5 0 3
แล้วก็มี จอมปลวกนะครับ ปู่ดำนะครับ
3 5 0 3
วันนี้ก็จะมาส่องตัวเลขกับกุมารนะครับ
563 503
วันนี้มาส่องตัวเลขกับกุมารเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางครับผม
563
แล้วแต่จะตีเป็นวันไหนนะครับ เป็นแนวทางครับ
503
เห็นตัวเลขกับพ่อ
563 503 563
563
563แล้วก็หรือว่าเป็นอีกถ้าตัวนี้ตัวกลางเป็น0กับ503
503
503 563
563 503โอเคพ่อมองเห็นเป็น563 503ให้ท่านผู้ชมมองดูนะครับผม ตรงไหนพ่อชี้หน่อยชี้หน่อย
นี่563 503
563 503ครับ มองเห็น
ชัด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 
63 503นะครับผม
โอเคเลย
ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็ พิจารณาดูครับผม เป็นแนวทางนะครับ
ได้เลยได้เลย
แล้วแต่จะไปตีใส่วันไหนก็แล้วแต่นะครับผม ตามโชค
เขาเรียกข้อสอบว่ะ
ตามดวงของแต่ละคนนะครับ
650
ส่วนคุณแม่มองเห็นเป็น650ครับผม
503 56
650
563
650 650
โอ้ยเลยโอ้ย
650
ถึกแล้ว
มองไกลๆครับ650คุณแม่มองเห็นเป็น650นะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนครับ ตรงนี้650ครับผม
เด็กไงเด็กหน่อยเนาะตัวนี้
ตัวกลางก็เห็นเป็น6แล้ว
เนาะ
6ยังน่ะ
เห็นที่เขาว่าชัดบน
506ต้น
นี่เก้าข้างบน
ก็ถามว่าแกงอีหลี
ข้างล่าง
506บ่นี่พ่อเห็นเป็นหยังอย่าไปบังนะอย่าไปบังนะ
เอามือออกจากกันนี่
98เลยตัวนี้
นั่นแหละชัดเนี่ย
ชัดเลยตัวนั้นใหญ่ตัวนี้ล่างด้วยบัดตัวนี้เป็นเลขล่างด้วย
เป็น5ก็ได้หรือจะเป็น3
8ก็ได้ติ
ก็คือ
เห็นเป็นยังล่ะ เห็นเป็นยังล่ะ
ต้นเชียงเนี่ยต้นเชียง
52
แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นนั้น ต้นโพนี่ต้นไทรแต่ว่าต้นไทรเป็น
โอ้เห็นแล้ว
ตะเคียนที่เราเป็น
ข้างล่างติด98
นี่มาเบิ่ง
เบิ่งทางนั้นมาเห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยว
เห็นเป็นยังล่ะพ่อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเป็นตัวไหน
เขางามบ่
โอ้เก้าข่อยละ
เห็นเป็นตัวไหน บอกแม่บอกแม่
หาความนะ
ฮะ
เบิ่งไปดู
พระอาจารย์ว่าจะไป
ตัวใดล่ะ20น่ะ
เป็น2คือเก่านี่เป็น0
เห็นบ่
20
นี่ล่างเลยนี่ล่าง
โอ้ 20คือเก่าข่อยเห็นได้ยังไงเลย
พ่อแกเห็นเป็น20นะครับผม20ครับ
นี่98ชัดเจน
เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ
โทรศัพท์เบิ่งไป
98ชัดเจน
บอกว่าโทรศัพท์เราแจ้งแจ้งเอาซีไว้ซีไว้
ตัวนี้98บ่
98ชัดเจนนี่9 9นี่9 8อยู่ข้างล่าง
98
98ชัดเจนนี่
98
วงกลม
เห็นเป็น98ชัดเจน
วงกลมเลย
นี่
98ชัดเจนเลย
98อีหลีเลย
ชัดเจนเลย
แต่ว่าเจ้ามือที่ใจเฮาบ่ติ
อันท่านท้ายนี่มันอาจจะเป็น8 8ถึง5อีก
เป็น5
แต่ตัวนี้อยู่เป็นหาอยู่กลางนี่นี่อยู่นี่เห็นบ่
ว่าเอาสองตัวพอแล้วมันชัดๆนะ98
98 98
เอา98ล่างเลยนี่
ไม่ใช่จะว่า
เออตัวอยู่นี่แห่งชัดนี่เห็นบ่
อันเราวงไว้
หรือ68เนาะ
เออ98เลยเด้นี่
98หรือ
นี่9นี่
เอามองตรงๆก็คือเป็น98
9กับ6ตัวเดียวกัน
9 9
นี่หัวเก่า
9กับ6ตัวเดียวกันเด้อ
98เลย
กุมารกุมารให้แล้วครับกุมาร
98
แม่ตะเคียนให้แล้วครับกุมารก็ให้นะครับ
อันมันจำได้อยู่
โอ้ชัดเลยนี่ชัดเลยนี่เหนียวชัดแล้วชัดแล้ว
ซื้อข้างล่างอยู่ดอกสักร้อยอยู่ดอก
ซื้อข้างล่างน้ำ
งวดก้อน
ครับโอเคครับตามนี้นะครับผมท่านผู้ชม
งวดก้อนวงกลมไม่สี่ละงวดก้อนที่
เป็นแนวทางนะครับ
งวดก้อนที่ขีดไว้เมื่อกี้จูนนี่ยัง
อธิษฐานเลยครับ
แค่อย่างไรครับ
เ
แค่หนุมาน
คือเฮ็ดเล่นนี่ละ
แต่ว่าหังบ่เห็น
ขึ้นอยู่ในบัก
อันนี้คืออธิษฐานว่าไงครับ
อันถามว่าขันมิโศกไม่ลาบนั่นนี่ก็ให้ยกขึ้นนะ
เอาพูดอีกทีหนึ่งคือบอกยกไม่ขึ้น
บัดนี้ปู่ลูกก็มาหาไก่เนาะก็เห็นตั้งแต่ข่าวนะบัดตอนนี้คันลูกเมื่อกี้ลูกอธิษฐานว่าถ้าลูกมีโชคให้ลูกยกขึ้นลูกก็ยกขึ้นไป ลูกขออีกบัดนี้ ถ้าสิมีโชคอีหลีก็ให้ยกบ่ขึ้นนะปู่เด้อ ที่ลูกซื้ออยู่นี่ล่ะ
ถูกรางวัลแล้ว
ปู่อีกเทื่อนึง
เราคนตดเลย ดันไหล
โอ้
อยู่ในนี่ถือแล้ววันเรา
อีกเทื่อนึง
โอ้เห็นว่าขึ้นค่ะ
ไปเอาอยู่นี่ละปูเอาขอบคุณหลายๆปูที่โอ้ยลูกว่า
ปูให้ถือ
สมความมุ่งมาปรารถนาที่มาอีหลี
ปูให้ถือคักว่า
สาธุปูลูกสิมาปฏิบัติพระถักแน่นอนล่ะ
นี่มาเฮ็ดนี่น้ำ
เออวัตถุพิสงฆ์นี่สาธุสาธุจ้า
มา
สองเที่ยวครับ
มีให้ยกคืนละมัน
ไม่เอามา
มี โอ้ได้63เป็น73
ตรงขอให้ยก
112กับ88สวย
12กับ88สวย
เรื่องซะก็ไปแปะคอยซื้อปั๊มน้ำมันแวะปั๊มน้ำมัน
พอได้มาหันผมได้
มี12นั่นบอกครับ
12กับนี่12เลยมันหลายใบอยู่12มัน3ใบ
โอ้หนักปะครับ
จุดตาแดง
ถึงว่าเทที่สอง
หนักไหม
เทที่สองถึงว่า
โชคใหญ่โชคใหญ่อะเนี่ยยกไม่ขึ้นเลย
ที่แรก
ตาแดง
ยกบ่ขึ้นเลยเนาะ
ก็ขึ้นเลย
ที่แรกเลย
ขึ้นครับ
ที่แรกขึ้นบ้อง
จนตาสีสวนผู้ออกคุณนะ
โชคใหญ่อะเนี่ย
เออโศกไงนี่นะ
ขนลุกขนลุกขนลุกเลยขนลุกเลย
ตายนะพูดนะเอา
เชียงเมืองเนี่ยเดี๋ยว
คนหัวลุกเลยครับ
เชื่อไหมครับ
ไปลกไปหน้าเจ้าเขาว่าท่านสิทักมา
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
มีความรู้สึกยังไงครับ หลังจากที่ได้อธิษฐานแล้ว
ตื่นเต้นครับ แปลกคนหัวลุกเลย
ขนหัวลุกเลย
ครับผม สามเทื่อบ่ขึ้น
แล้วก็ไปเสือเด้
คิดว่าที่ยกขึ้นหมูกับพวกขึ้นเลย
บ่ขึ้นครับสามเทื่อ
จนตายสิสวนออก
เฮ็ดยกพาน้ำย่อยแบบนี้แล้วอธิษฐาน
สำหรับใครอยากรู้ก็หลังจากที่ชมคลิปนี้ก็มาลองดูได้นะครับ มาร่วมอธิษฐานแล้วก็เสี่ยงโชคดูได้นะครับ ที่วัดป่าศรีประชานะครับผมณที่ศาลปู่ดำนะครับ บ้านเหล่านะครับผม ก็ขอเชิญมาสัมผัสดูได้นะครับ
บ่ขึ้นเดี๋ยว
สำหรับคนที่อยากจะลองดูนะครับผม
ตานั่นรู้จนที่สวนออก
บ่ขึ้นแล้ว
อันนี้ก็
สามเทื่อ
ครับผม เมื่อกี้ก็พี่ผู้หญิงชุดดำนะครับ ที่มาจากภูเก็ตก็อธิษฐานเหมือนกันนะครับ ก็แปลว่า
โชคขอลาภเนาะ
ก็จะรอดูว่าท่านจะมีโชคหรือเปล่านะครับ
ให้ยกขึ้นเนาะ
โอเคแรก
สาธุมีบุญวาสนาได้มาเนาะได้มาอีก
ดากเงื่อน
ยกขึ้นตรงนี้
ขึ้นนะเราก็ขึ้นเลยได้เห็นน่ะ
อันนี้อีก
เออขึ้นไว้
คันมีโชคมีลาภให้ยกขึ้น
มีลาภหลายๆก็ขอให้ยกพวกขึ้นเด้อผู้ดำเอ้ย
อืม
ออกมาตังไก่ตกใหญ่ๆเนาะได้หน่อยก็บ่พอโอ้ก็สิบ่ได้ดอก
รู้ตัวอีก รู้ตัวอีก
คนนี้สิบ่ได้ดอกเออเศร้าซื้อ
แนวดึงไว้
คนนี้ซื้อย่ำใดบ่ได้ฮะ
แนวดึงลงนั่นล่ะ
เออ
อย่างมีคือมีอย่างกด
ครับ
เปิดร้านอาหาร
เปิดร้านอาหาร
ร้านข้าวขาหมู
อยู่ไหนครับ
อยู่สามพร้าว
ครับ
อุดร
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 จนแขนสั้นหมด
อุดรร่วมอธิษฐาน
จ้าร่วมอธิษฐาน
เสี่ยงดูนะครับ
ว่าจะ
ที่ทานที่แรกเบา
ทำมา ค้าขายดีไหม
ที่สอง
ค้าขายดีก็
สามเทื่อ
ขอให้ยกขึ้นเนาะโอเค
อ้าวค่ะขายดีขึ้น
ค้าขายดี
ขายดี
แล้วจะวางอย่างจานเพิ่นแตก
ขันค้าขาย
ดีให้ยก
ดีก็ให้ยกบุขึ้นเนาะ
เออ
ค้าขายดีเนาะยกบุขึ้นอ้าวขึ้นหมดเลย
เอาพูดเลยคือเป็นค่ะ
ดวงยังไม่มา
คือขึ้นง่ายแท้
ขึ้นง่าย
มันน่าสุดตายสิ